จับลงมาอาบน้ำแล้ว แรงหมดแล้วนั่งก็ไม่ได้แล้ว นอนจะเป็นแผลกดทับอยู่แล้ว ต้องจับลงมาอาบน้ำ จับมานั่งบ้าง น่าจะไม่ค่อยไหวแล้วนะน้องบุญ หนังพิงไงดี หนังมั่งนอนทั้งวัน โรนบนบ้านนั่นโรน ข้างปอกกล้วยก็อย่างได้นี่แต่นอนอย่างเดียว แรงลดลงเยอะเลยย่าบุญ น้ำมารวยเนาะ ขี่รถก็ไม่รอดแล้วต้องยกลงมา นั่งก็ไม่ค่อยไหวแล้ว นอนจะเป็นแผลกดทับอยู่แล้ว โอ้ย ร้อนก็ร้อน เพื่อนไม่ค่อยมีแรงแล้วเหนื่อยเหรอเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมร้อน
มันก็แบบ
เดี๋ยวนอนมาก็ให้พลิกกะกีดกีดบอกก็จับพลิกตึงโอ้ยโอ้ย หนังมั่งอย่านอนแรง เดี๋ยวบอกนอนทีตึงไม่ใช่นุกเอวัน นอนติดเตียงไม่สนุกนะ ลำบากต้องพลิกตัวอีกแผลก็เน่าอีกวาย ไปเลย
มาเลย
ฮะ ไปได้ ได้เหรอ ไปได้เหรอ ไปได้
เขา คือการเขาปากเขา
ฮะ
เขาคือปากเขา
ฮะ
เขาเขาคือการ เรื่อง
ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลยเล่นให้ดังๆที่ เล่นให้ดังๆ เหนื่อยมากแล้ว รับไปแล้ว หนังมั่งน่านอนทั้งวันแล้ว เดี๋ยวเป็นคนติดเตียงถึงไม่มีแรงแล้วอ่ะ ต้องนัดหนังมั่ง
มากันนาง่าย มาแก่กันไป
หลับแล้ว หลับแล้วลมเย็นสบาย แต่แรงไม่มีแล้ว มีรับแล้วรับแล้วรับแล้ว หลับแล้วหลับแล้ว ข้าไม่มีแรงแล้วขี้เลยบ้าไปแต่เดียวข่อยอาบน้ำมาอีกรอบก่อนเจ็บขี้ก็ขี้ไปเลยนี่ เดี๋ยวลองซื้อแพมเพิร์สสักสองสามห่อแล้ว
ใช่คน
ขี้ได้ผ้าไปเลยเดี๋ยวข่อยล้างรถล้างคนทีเดียว อยู่ข้างหลังนี่ไม่ใช่อยู่บนบ้านกลัวไรแป๊บเดียว พาไปซ่อมแป๊บในสวนมังคุดเดียว พาไปซ่อมแป๊บแตกเดียว มาด้วยช่วยซ่อมแป๊บทีแล้ว ซ่อมแป๊บแตกแล้ว กับน้องบุญ ขี้อะมะ ได้ว่าเจ็บขี้ ขี้ยัง รดน้ำมังคุด ติ๊บเล่นดินเล่นทรายตัวดำปุ๊กปิ๊ก กะรวยก็เฝ้าทวดกะโก้ก็เฝ้าทวด ทวดก็นั่งโป๊โปอยู่ น่ารัก ที่สุด น่ารักน่ารักก็รักรวยอะ กระติบอิจฉาเหรอพี่ชอบเที่ยว นั่งหลับแล้ว กันเฝ้า ช่วยกันเฝ้า ไอ้ซอบไปไหนวะ เจ็บ จะสอบมาจากเที่ยวแล้ว ป่วนจริงป่าตัวลงจากบ้านแล้ว กระเด็บ ลงต้องลากขึ้นอีกแล้ว โอ้ย นอนต้องพลิกตัวมั่งเดี๋ยวเป็นแผลมันแสบ อย่านอนท่าเดียว ก็ผ้าถุงปูไว้แล้วนะ ไปเลย เอานมเราไหมนม เอานมไหม
ว่า
หายใจไม่ค่อยทันแล้วมันโดนโดน